วันนี้มากินอะไรอยู่ใน KFC ขี้เกียจสั่งเสือมาซื้อเอง ก็ มาทำธุระด้วยต้องมาธนาคาร สั่งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั่งรออย่างเดียว กินที่บ้านดีกว่า กินนี่น่ากลัว ดูนุ่มๆเขาทำไม่อยู่ โควิดเอ้ยเมื่อไรจะหายเนี่ย เมื่อไรจะเดินกินสบายเหมือนกันก่อน
กดน้ำซ้ายมือนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อไม่มีน้ำให้แก้วหนึ่ง เป็นอะไรดี ตักน้ำแข็งตักไม่ถูกเลย กินน้ำอะไรคะขอสี่ขวด มันจะหกดีกว่า